สำหรับแนวทางในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ระบุว่าจะเดินหน้ากระบวนการพูดคุยสันติภาพต่อไปแต่จะไม่สนับสนุนให้มีเขตปกครองพิเศษตามแนวทางที่ บี อาร์ เอ็น ร้องขอนะคะและได้ระบุว่ารัฐบาลมาเลเซียตอบรับแล้วที่จะเป็นผู้อำนวยความสะดวกตามที่คสช.ร้องขอต่อไปค่ะเพื่อสนับสนุนให้มีกระบวนการสันติภาพ ระหว่างการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เมื่อวานนี้กับทหารในกองทัพภาคที่สี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกกล่าวย้ำถึงแนวทางการพูดคุยเพื่อสันติสุขกับกลุ่มก่อความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าจะยังเป็นนโยบายของคสช.แก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่พร้อมกับอธิบายทำความเข้าใจการเป็นรัฐไทยที่เป็นหนึ่งเดียวไม่สามารถแบ่งแยกได้ และย้ำว่าคสช.ไม่มีนโยบายสนับสนุนการปกครองในรูปแบบเขตปกครองพิเศษที่เสนอโดยขบวนการ บี อาร์ เอ็น และขอให้ทางกองทัพภาคที่สี่ทำความเข้าใจกับประชาชนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสับสน เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงเปิดเผยกับที่นี่ไทยพีบีเอสนะคะเรื่องการพูดคุยเพื่อสร้างสันติสุขซึ่งเป็นนโยบายของคสช.ที่จะเดินหน้าหลังจากรัฐบาลมาเลเซียตอบรับอย่างเป็นทางการต่อคำร้องของหัวหน้าคสช.ให้มาเลเซียทำหน้าที่ผู้อำนวยความสะดวกต่อไปเพื่อมีส่วนร่วมสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ระหว่างการพูดคุยสันติภาพเมื่อปีที่ผ่านมานายฮัสซันตอยิบตัวแทนขบวนการ บี อาร์ เอ็น ได้เสนอเงื่อนไข ห้า ข้อหวังที่จะขับเคลื่อนการสร้างสันติภาพในพื้นที่รวมถึงข้อเสนอในข้อที่สี่ ที่ให้รัฐบาลยอมรับสิทธิในการปกครองตนเองด้วยรูปแบบเขตปกครองพิเศษโดย บี อาร์ เอ็น ระบุว่าถึงแม้เงื่อนไขนี้ไม่ได้เป็นการแบ่งแยกดินแดนเนื่องจากเขตปกครองพิเศษที่จะตั้งขึ้นจะยังเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรไทยและอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไทยโดยตลอดช่วงการพูดคุยที่ผ่านมาไม่เคยมีความชัดเจนจากรัฐบาลต่อเงื่อนไขดังกล่าวค่ะ